ไม่ได้ใช้ลิปสติกนานแล้ว
อืม
ไม่ค่ะ
โอ้
แว่นมายืนสิ เราน่าจะเปิดไว้เลยนะ เร็วจ้า
มาครับ
แชร์หรือยัง
ยัง
รอลูกพี่เขาเปิดก่อน โชว์ตูดละ <laughs> โชว์ตูดโชว์ตูด
อืม ไม่ได้ บวก
สวัสดีค่ะ ลูกค้า TRZ นะคะ เปิดรีวิวค่ะ เปิดรีวิว
ของลงใหม่นะ มีลูก
ไหนดูสิ
อย่า
กล้องเป็นยังไงบ้าง
เพิ่งม้วน มันต้อง
ชุดผ่านไหมชุดเป็นไง สเวตเตอร์ฮูดชายนะ เขาว่านะลูกค้าเขาว่าคือสเวตเตอร์ฮูดชายนะ มีแค่ก้อนรีวิวนะคะ มีแค่ก้อนรีวิว โอ้โห มีแพ็คถุงด้วยนั่นนะ นั่นนะ มา100 กิโลป้าย8ดาวค่ะ
ต้องม้วนอะไร
ยังไม่ยืนตอนนี้
มาก็ดีเลย
เป็นยังไงบ้าง
อย่าเพิ่งจะมา
มุมนี้ มุมเสย ต้องมุมลงมานี่ป่ะ
ตัวเล็กเนาะ
ฮะ
ตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็กเหรอ คืออะไรทรงสือเล็กเหรอ
คนนะ
<laughs> โอ้ หน้าเป็นไงบ้าง นั่นแน่น่าดูดี เอาลูกค้า นี่ สวัสดีค่ะ ไลฟ์เลยนะ TRZ ค่ะลูกค้า TRZ สเวตเตอร์ฮูดชายนะคะ สเวตเตอร์ฮูดชายมาตัวแรกเลย Uniqlo ไซส์ L ค่ะ Uniqlo ค่ะลูกค้า ตัวนี้ Uniqlo นะคะ วางตัวรีวิวนะ อันนี้เดี๋ยวแกะถุงเลยนะ แกะถุงเลยว่า ถุงมันแตกแล้วนะคะ ตัวนี้ อินิเมะอินิเมะอีแอนิเมะค่ะ ลูกค้าไซส์ L ค่ะ ผ้าใหม่นะ นี่จะมีเปื้อนตรงนี้ เพราะมันอยู่บนกระสอบนะคะ นี่อยู่บนกระสอบนะ นี่ อันนี้แบรนด์อะไรจ๊ะ มีสวมซิปคละกันนะคะ สวมซิปคละกันนะลูกค้า สวมกับซิปคละกันนะ มันจะออกเน้นแบบตัวใหญ่เลยนะ ไซส์ L DC ค่ะ DC ค่ะลูกค้า สกรีนหลังเลยตัวนี้ สกรีนหลัง สกรีนหน้านะคะ เป็น hood ล้วนนะคะ แบรนด์ DC ค่ะ ตัวนี้ DC นะลูกค้า รีวิวได้ตามนี้ทุกตัว เน้นไซส์ใหญ่เพราะมันเป็นรหัสของผู้ชายนะคะ E Center อะไร นี่ Essential สีน้ำตาลค่ะลูกค้า นี่ไง โอ้โห อู้ผ้าแบบว่า ผ้า cotton หนาๆหนักๆเลยนะลูกค้า H&M ค่ะ ตำหนิเปื้อนเสียมีบ้างอย่างสีขาวอย่างนี้นะคะลูกค้า H&M ค่ะ ตัวนี้นะ สีตก อันนี้โคลัมเบียค่ะ เป็นคอกลมนะ แต่ซิปหน้าค่ะ โคลัมเบียค่ะ ตัวนี้โคลัมเบียนะลูกค้า โคลัมเบียไซส์ใหญ่มาก โอ้โห งานดีนะเนี่ย นี่ไซส์ใหญ่ลูกค้าไซส์ใหญ่ พร้อมเป็นสเวตเตอร์ hood ของชายนะคะ อันนี้อาจจะคล้าพวกไม่ hood มาบ้างนะคะ นี่ไซส์ M ค่ะ Uniqlo นะคะ นี่โอ้มันไซส์ใหญ่เนาะ เออใช่ไซส์ใหญ่ทีมอะไรเนี่ย ดูลูกค้าดูไซส์นี่ ไซส์ใหญ่นะคะ คิตตี้ค่ะ อันนี้คล้ายๆแบบว่าฟีดนะ คิตตี้ค่ะ Hello Kitty นะคะ จำนวนตัวน่าจะประมาณ 200 ถึง 250 ตัวนะคะ นี่อะไรโฮมี่เหรอ อันนี้โฮมี่ค่ะ
โอ้โหอะไรอ่ะ ตัว H ตัวอย่างใหญ่อ่ะ
สกรีนหลังค่ะ
ดูดิ
สกรีนหลังนะ
ลูกค้าตัว H ตัวอย่างใหญ่ มี
โอ้ Under Armour
ต้องใส่ present แล้ว
ใส่เลย รู้สึกหนาวหนาว
sweater hood sweater hood ลูกค้า
ร้อนๆ ไฟเอาค่ะ ไฟเอาลูกค้า มันจะออกตัวใหญ่ เพราะว่ามันเป็น TRZ นะคะเป็นแบบร้หัสสเวตเตอร์ฮูดชายนะคะ
โอ
มันก็จะออกตัวแบบไซส์ชายอ่ะ รู้สึกจะไซส์ L ขึ้นไปนะ
โอ้ยใส่รู้สึกถึงพลังขึ้นมาทันที
เนี่ย โอ้โห
ลูกค้า
โอ้
sweater hood ค่ะ hood
น่าจะอยู่ทางนู่นเลยอะ
เท่ไหมเท่ไหม
ที่เขาลบกัน
เฮ้ย พวกเดียวกันว่าวะ
ลายพรางลายพรางลูกอ่ะ พรางกล้วยไม้นะ คือคืนหน่อยทำงานกระฉับกระเฉงหน่อยสิ
อีกแล้วเหรอ หูมาลูกค้า
Uniqlo บุขนลูกค้า อันนี้จะได้ไซส์ใหญ่ได้ตัวใหญ่นะคะ เพราะมันเป็นแบบรหัสชายนะคะ hood นะคะ อันนี้ Uniqlo บุขนทั้งตัวนะคะ จำนวนตัวถึง200บอกไม่รู้
เออของดีของดี
เพราะมันตัวใหญ่อ่ะ เนี่ย สีตก สีตกเปื้อนมันก็มีบ้างนะลูกค้านี่ดู
พูม่าลูกค้า โอ้โหนี่อย่างเนียนเลยพูม่า
อุ้ยไซส์ใหญ่ดีอ่ะ
อันไหนถ่ายรูปเนี่ย
นี่ข้างหลัง นี่ลูกค้า แต่อันนี้สีตกมันมีน้ำยากัดสีนะ
อย่างเนียนเลยลูกค้า เฮ้ยนี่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  นี่อ้วน
มีแขนสั้นปนมาหนึ่ง
นี่ที่ซ่อนอยู่
อะไรอ่ะ
ที่เขาตามหา
ใครอ่ะ
นี่ Uniqlo คอลเลกชันอะไรลูกค้าดูข้างหลังก่อนนี่นี่นี่มาเวล
มาเวล มาเบล
เอ้ยไม่มาเวลวอร์เนอร์ว่ะวอร์เนอ
วอร์เนอร์ New Balance ค่ะ
ร์บาเทอร์
ลูกค้า อันนี้ New Balance ค่ะ New Balance นะคะ นี่ สวย
เฮ้ยแบรนด์เยอะมาก Uniqlo ตัวนี้ hood Uniqlo ลูกค้า
มีแค่ก้อนรีวิวนะ มีแค่ก้อนรีวิวนะจ๊ะ
เออ Uniqlo จ้ะ
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ลูกค้า
ผ้าดีมาก
นี่ ขายดี
ผ้าดีจริง
Adidas Adidas นี่ นี่ ไซส์ใหญ่
นี่
Adidas ลูกค้า
อโลฮา
ถ้าส้มซื้อ ส้มก็จะซื้อไซส์ XL 2XL นะ สำหรับตัวส้มนะ เนี่ย ดูเทียบกับตัวดิ <laughs> อยากบอกว่าชอบใส่แบบว่า oversize ไง นี่ดูตัวใหญ่มาก
เฮ้ยตัวนี้ดูมีอะไรเนี่ย
เขาถามอะไรอะ ราคาแค่
Thunderstorm ลูกค้าตัวนี้
นี่
โคตรสวยอะตัวนี้
ลูกค้า อันนี้จะมีแบบผู้ชายไซส์ M
โคตรเจ๋งอะ
สวยๆ
สวยจริง
เน้นตัวใหญ่ เน้นตัวใหญ่ เน้นไซส์ชายค่ะ
เท่ว่ะ
หญิงใส่ได้ เน้นใหญ่ไว้ก่อน
ห
ใส่ไดู้ทั้งชายหญิง
ย
นี่
เจอทีเด็ดอีกแล้ว
ผ้าโดยรวมคือใหม่ แต่ว่าตำหนิเปื้อนเสียมีไหมมันก็มีนะคะ
ค้านี่ตัวทีเด็ดอีกแล้ว DC นี่
DC มา2ตัวแล้ว
เด็กสเก็ตเด็กสเก็ต DC USA
We go we go
โชว์ไม่จบ เลย
we go we go นี่
เฮ้ยของดีว่ะ
we go นี่สีครีมค่ะ
โอ้โห
สีครีม
แบรนด์มาไม่หยุดไม่หย่อนแชมเปี้ยนนี่ข้างหลังเป็นมิกกี้ด้วยสุดยอดไปเลย
แชมเปี้ยน hood ล้วนอาจจะมีปนแบบไม่ hood บ้างนิดหน่อยนะคะ
สุดยอดใบอ่อน
ลูกค้า บิวตี้ยังค่ะบิวตี้ยัง
นี่นี่นี่
แบบผ้าหนาๆเลยเป็นผ้าคอตตอนนะไม่ใช่ผ้าสำลีนะคะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย มันจะเกินไปแล้วนะ มาอีกแล้วลูกค้า DC
DC 3ตัวแล้ว
นี่ฮูดแบบมีลายจุดอยู่ข้างในด้วย
อันนี้ทอมมี่ปะเนี่ย
กาแล็กซี่กาแล็กซี่แขนมีด้วยโอ้โหสุดยอด
ไม่ใช่เหรอ TK Mix Price
ซื้อไปติดร้านร้านดูดีขึ้น
นี่ ต้องมีตัวใหญ่ๆลูกค้าชอบนะคะ
สุดยอดไปเลย บอกตรงค้าบอกตรง
เดี๋ยวขอสักครึ่งกระสอบเดี๋ยวจะแจ้งราคานะคะ มีราคาอยู่ในใจอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่เจ๋งว่ะนี่คินชอบแน่เลยเนี่ย
GU ค่ะอันนี้ GU ลูกค้า GU ไซส์ L นะคะอันนี้ไซส์ L
ขานี่เชือกสีทองเป็นไง
โอ้
เชือกสีทองลายสีทอง
เน้นๆลูกค้าไปซักอบนะฟูเลย
นี่ โอ้ดูตัวนี้ ลูกค้าดูเอาเอง
นี่อะไรโปรขับไซส์
สุดยอดไปเลย
L ส่วนใหญ่ไซส์ L ขึ้นนะ L ชายนะคะ ลูกค้าดู สวยมาก นี่ นี่สกรีน
เฮ้ยนี่ก็สวยลูกค้า
สีเขียว
นี่
สีเขียว
แขนหมีแขนหมี
เจเลนเจเลนเจเลน
แขนเป็นหมี
อันนี้ตัวเล็กลงมาหน่อยนะคะ
ตรงจะแลนอะไร
เจเลนเจเลนถ่ายรูปคือตรงนี้นะจ๊ะ
โอเค ปิดป้ายก่อนเอาละ
ลูกค้า
American Eagle
นี่อะไร นี่อะไร
American Eagle ครับตัวนี้คอ
โอ้แบบเน้นๆน่ะ
ข้างในบุขนด้วยนะเนี่ย
ใครชอบแบบว่าเน้นๆเนื้อๆนะ รหัสนี้เลยลูกค้า
เต็มเต็ม
เน้นๆเนื้อๆเลยแบบไม่มีนะ
Uniqlo ครับตัวนี้
ไม่ใช่เกาเหลานะ
hood บุขนเหมือนกัน Uniqlo สวยอ่ะ
นี่
เหมาะกับเทศกาลจริงเจง
นี่ส่วนใหญ่ผ้าจะไม่บางนะคะ ผ้าออกแบบหนาหน่อย
ใช่
นี่สีแดง สีแดง
นี่การ์ตูนใช่ไหมเนี่ย
นี่อะไร
ครับ
plus one อะ
นี่ของผู้หญิงแน่ๆตัวเล็ก
ตัวนี้เป็นก้อน100กิโลนะคะ ลูกค้า100กิโลนะคะ 8,900 บาทค่ะ 8,900 นะคะ
โอเค
รีวิวมีส่วนลดไหมเนี่ย
อ่ะ
มีแค่ก้อนรีวิวนะคะ ฮูดค่ะ ลูกค้าตัวใหญ่เพราะว่ามันเป็นรหัสของชายล้วนนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นนะ งานญี่ปุ่นคลาสสวมซิปนะคะ แต่ว่าเป็นฮูด
Uniqlo ครับตัวนี้
เป็นฮูดนะ
Uniqlo จ้ะ
ลูกค้าไปซักอบ โอ้โห ฟูเรียบสวยเลย นี่ดู อันนี้มันใส่อย่างนี้นะ แบบแนวกลับด้านเหรอใช่ใช่
การ์ตูนมาอีกแล้วอ่ะครับ
อันนี้เป็นแนวกลับด้านอย่างนี้นะ
การ์ตูน
นี่การ์ตูนมาอีกแล้ว
สวยว่ะ
นี่อะไร นี่ลูกค้าดู ไซส์ใหญ่มาก เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ
คอซ่าตัวนี้คอซ่าครับ
นี่ดูเทีย บกัน
คอซ่า
สีสวย สกรีน นี่อะไร สปีดสตาร์ทัวร์
เฮ้ยนี่เจ๋งว่ะ
ดูคันจมูกเลย อ้าว ด้านหลัง ด้านหลังนี่ 8,900 นะคะ รีวิวลดได้อีกไหม เดี๋ยวต้องให้พ่อบ้านไปดูดีเซนเต้ค่ะ
ของดีอย่างนี้ลูกค้า
ดีเซนเต้ค่ะ
ไปลดเลย Abercrombie
ดีเซนเต้ค่ะ
อันนี้ของผู้หญิงนะติดมา นี่ฮูดเป็นขนสวยมากบอกเลยตัวนี้สวยมาก
อาดิดาสค่ะลูกค้า
บุขนบุขน
อาดิดาสไซส์
ตัวนี้เจ๋งมากบอกเลย Abercrombie
Adidas ค่ะ เป็นซิปหน้านะ Adidas ลูกค้า อุ้ยแบรนด์เยอะว่ะ
ใจหัวใจ
เออ ไม่น่าละมาแพงลูกค้า ทุนมันมาแพงไง
แต่ของมันดี
เออ แต่ว่า
ขายได้ราคาครับ
เน้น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 เนื้อเจอรี่ค่ะ
ขายง่ายด้วยของดีอย่างนี้
ไซส์ใหญ่ขายง่ายลูกค้า ใส่ได้ทั้งชายหญิง
ไนกี้นะตัวนี้ไนกี้ครับ
นี่อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกเลย แบะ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 
ลงร้านเพื่อสร้างความแตกต่างลูกค้า
เออนี่
กระสอบนี้สุดยอดจริง
นี่ เดี๋ยวนับจำนวนตัวให้นะคะ น่าจะประมาณ 200 ได้ไหม เพราะมันตัวผ้ามันไม่บาง ไม่ใช่ผ้าสำลีนะ เป็นผ้า cotton นะคะลูกค้า
เขาหมายถึงว่า
Uniqlo ค่ะ อันนี้ Uniqlo
เฮ้ย
ตีไปประมาณ 200 ถึง 250 ตัวลูกค้า เดี๋ยวส้มนับแล้วเขียนให้ในโพสต์
เขาหมายถึงคนที่ไลฟ์อยู่มีกี่ตัว
ฮะ ตัวเดียว
คนที่นั่งไลฟ์กันอยู่เนี่ย
แก๊ปค่ะแก๊ป
เดี๋ยวจะไปเผามาให้ว่า Star Wars ครับลูกค้าโอ้โห
แก๊ปซิปหน้า ใครไม่ใส่ซิปจ๊ะ
Star Wars Star Wars
แก๊ปซิปหน้า แก๊ปซิปหน้าค่ะลูกค้า สวย
นี่อะไรนี่อะไร
มีแค่ก้อนรีวิวนะ
ten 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 ว่ะ
โห มีหลังด้วยดังๆ
นี่ อันนี้จะตัวทีเด็ด ten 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 ลูกค้า
เออ
อ๋อเฮือ อะไรกันเนี่ย
กระปี้กระเป๋าเลยสิ นานๆไลฟ์สดที ตัวที่ใส่ก็ใช่นะลูกค้า
Uniqlo ลูกค้า ตัวนี้ Uniqlo จ้ะ
นี่
ของก็ดีจริง
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ
ไซส์ L แล้ว ไซส์ L
เฮ้ยอันนี้ก็สวยลูกค้านี่
มีทั้งสวมทั้งซิปนะ
มีคาร์ดิแกนติดมาตัวหนึ่งสวยนะเนี่ย
นี่นี่ แกะไหมลูกค้าแกะไหม
คาร์ดิแกนแนว
อาร์มแบรนด์แกะไหมแกะไหมแกะนะ
เสื้อ เบสบอล
แกะมีถุงนี้ด้วยนะเฮ้ย
เสื้อโบลิ่ง
แกะไหมเดี๋ยวแกะให้ดู นี่เมื่อกี้ก็มีแพ็คถุงมาเหมือนกันโอ้โหใหม่มาก โอ้โห สกรีนเฮ้ยนี่มันอูเทนปะเนี่ย ฮะ บ้าน
อะไร
ไม่ใช่อูเทนใช่ปะ
เบเบดของนี่คินหรือว่าเนี่ยอะไรอ่ะ
เอาเบเบ้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
นึกว่าอูเทน
อะไรอ่ะ
ไม่โลโก้ของ
เบเบดเหรออุเทนเหรอ
นี่ อูเทน นี่ ใหม่มากมันอยู่ในห่อไงลูกค้า
นี่อะไรอ่ะ
ฮือฮ่าอะไร
นี่อะไรอ่ะ
นี่ลูกค้า Uniqlo นะคะอันนี้
ไบรท์ลี่อ่ะ
Uniqlo ค่ะ Uniqlo ลูกค้า เอาเหอะสวย สวยสวย นี่อะไรเอ่ย Green Pig Green Pig อันนี้น่าจะเป็นการ์ตูนนะลูกค้า
GU ครับตัวนี้ GU
นี่ การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูนนี่อ่ะตัวใหญ่มากดูเทียบนี่เทียบเทียบ
New Balance ครับอันนี้เป็นแบบตัวยาว New Balance ตัวยาวครับลูกค้า
นี่ซิปหน้านี้แขนสั้น
ซิปเขาแปลกดีลูกค้าดูสิ
แขนสั้นมีมา2ตัวอันนี้แพ็คถุงค่ะแพ็คถุงไม่แกะนะ
New Balance
ให้ลูกค้าไปลุ้นเอาตัวแพ็คถุง นี่อะไร GU ค่ะ GU ตัวเล็กติดมาน้อยมาก ส่วนใหญ่ออกตัวใหญ่ไซส์ L ขึ้น มิซูโน่ค่ะ มิซูโน่ผ้าหนานะลูกค้า
ใช่ เนี่ยตัวนี้แบบบุขนครับ
เนี่ยโหตัวใหญ่มากตัวนี้
อันนี้ฮูดแบบบุขนนะ
เป็นงาน US นี้ 2XL ค่ะ นี่ 2XL นะคะ ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะคะ นี่อะไรอ่ะ โอ้โห สกรีน อือหือ อือหือ โอ้โห โอ้โห เอ้ย เอ้ย เยอะ เอ้ย นี่คินชอบไอ้ท่านี้
ลาคอสลูกค้า ลาคอสจระเข้มาเลย
นี่คินชอบท่านี้ นี่อ๋อนั่นน่ะ
ท่าอะไร ท่าอะไรวะ
นี่ไง
จระเข้ลูกค้าลาคอสตัวนี้โอ้โหใหม่มากสีม่วงลาคอส
เออ นี่ นี่
แจ่มว่ะเอ็นมีตาจระเข้อยู่นี่เลยนะเนี่ย
หลังสกรีนแน่นสกรีนแน่นนะคะ
ลูกค้าเห็นไหมมีจระเข้ตรงนี้เลยนะเนี่ย
สกรีนแน่น
เจ๋ง
นี่อะไร ซิป อันนี้มี hood ซ่อนอยู่ที่คอนะคะ hood ซ่อนอยู่ที่คอ บุขน Uniqlo ค่ะ Uniqlo ขนทั้งตัวด้านในนะคะ อุ่นแน่
ตัวนี้ฮูดสวยตัวนี้ฮูดสวย
ๆ มีแค่กระสอบรีวิวนะลูกค้า อุ้ย Gap นี้โคตรใหม่เลยอะ ไม่ใช่ cat ว่ะ ไม่ใช่ Gap cat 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 ใหม่มาก
Global Work
เป็นงานปักนะลูกค้างานปักนะคะ ใหม่มาก ใครอยากได้ตัวใหญ่ๆนะ
เฮ้ย
นี่เลยแต่เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ
ทีเด็ดมาอีกแล้ว
H&M ค่ะ H&M ค่ะ
นี่ NFL อเมริกันฟุตบอล Oakland Raiders ครับลูกค้า
โอ้โห สเวตเตอร์ฮูดนะคะ
หายากนะเนี่ยพวกนี้
คละซิปสวมนะลูกค้า
Oakland Raiders
โอ้นี่ดู
NFL แทนตัวเมื่อกี้ลูกค้า
นี่ ใครถาม <laughs> เงียบเลย
UT
โอ้โห ตัวนี้ใส่ขึ้นเครื่อง
UT ครับ
นั่งรถเดินทางได้เพราะว่าซิปมันปิดถึงข้างบนเลยดู นี่อันเหมาะสมกับคนชอบนอนไง
อะไร ห่อหน้าไปเลย
ห่อหน้าไปเลยอ่ะ นี่ plus one ไซส์ L ไซส์ L ไซส์ L แก๊ป โอ้โห
นี่ก็สวยนะเนี่ยลูกค้า
อะไรเนี่ย โจโจ้
นี่ลูกค้า
สวยมาก ไซส์ M ไซส์ M แต่ก็ใหญ่ นี่แก๊ปซิปนะคะ แก๊ปซิป
โอ้โหนี่มือหนึ่งมาเลย
แบรนด์เยอะมากเลยอะ นี่อะไรแดงๆ
GU ป้ายห้อยเลยลูกค้า
โอ้นี่ก็ โอ้โห
GU อันนี้ใหม่เอี่ยมเลย นี่ทำราคาไปเลยตัวนี้
นี่อะไรอะ
ป้ายห้อยเลยอะ
Harvard Harvard
ไซส์ M
มาจาก Harvard นะ ออกฟอร์ด ฮาร์วาร์ดแว่นนี่แฮร์รี่พอตเตอร์ปะเนี่ย
มหาวิทยาลัยอ่ะ
เออ
เจ๋งว่ะ
นี่ใส่ไปเลย นี่ฉันจบฮาร์วาร์ด
เฮ้ยอันนี้ดูเหมือนจะแพง
ไซส์ใหญ่มาก
มีเสืออ้วน
นี่งานแกะถุงนะคะ งานแกะถุงเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
งานแกะถุง 2XL ค่ะ
ฮิ โรมิชิลูกค้าฮิโรมิชิ
งานแกะถุง อะไร
ฮิโรมิชิ
โอ้โห บ้าน
อะไร
X large วะเนี่ย ใช่เลย
X large เหรอ
X large จ้า
X large
โอ้โห เป็นไรเนี่ย สกรีนยังใหม่แน่น ๆ เลยลูกค้า สีน้ำตาลเข้มนะ ใหม่มากเลยตัวเนี้ย ไซส์ดีด้วยนะ ไซส์ใหญ่ เอาเลยเหอะ 8,900 ลูกค้า
NEV
ทำราคาได้เพราะว่าไม่ใช่ผ้าสำลี มันเป็นผ้า cotton นะคะ และผ้าหนานะคะ ไม่ใช่ผ้าแบบไม่ใช่ผ้าบางนะ มันก็มีคละบางมาบ้างเล็กน้อย มีคละแขนสั้นนิดหน่อยนะคะ
Billabong
เออ ก็ยังอยู่ในคอนเซปต์
Billabong ก็มาลูกค้า Billabong Billabong
นี่ สกรีน
ตัวดีๆทั้งนั้น
เออ แบ็กแมน แบ็กแมน ตบมือแล้วนะ
โอเคโอเครหัสนี้ดี
บุขน Uniqlo ค่ะ นี่บุขน Uniqlo อย่างนี้ก็ขายดี ไซส์ใหญ่ด้วยนะ นี่
DVS
สวยจ้ะ นี่อะไรอ่ะ
ป๊าบ
อย่าบอกนะว่า Quick C ไม่ใช่ สุกะ สุกะ ไซส์ LL นะคะ ไซส์ LL ก็ใหญ่แล้ว นี่ดู ลูกค้า สกรีน สกรีน แก๊ป แก๊ป แก๊ป
ตัวนี้บุขน อุ่นมากหนาตึบ
อันนี้แก๊ปนะคะ แก๊ปลูกค้า แก๊ปนะคะ แก๊ปซิปหน้าค่ะ อันนี้อะไร XL 2XL อันนี้มาตัวหนึ่งแล้วนี่เมื่อกี้ เป็นแบ็กแมนอะมาจากถุงใช่ไหม เออ
TK Shop ครับตัวนี้ลูกค้า TK Shop
นี่อ่ะ เดี๋ยวนับแล้วส้มลงไว้ให้ตรงโพสต์นะคะ
อันนี้ก็ใช่นะคะ
น่าจะประมาณ 200 ถึง 250 ตัวนะ เดี๋ยวนับอีกทีเพราะว่าตัวมันใหญ่นะคะ อันนี้ Uniqlo นะคะ Uniqlo นะคะ เป็นงานป้าย 8 ดาว 100 กิโล 8,900 นะลูกค้า เดี๋ยวส้มนับให้อีกทีนะคะ ใครสนใจทักแชทนะคะ สวัสดีค่ะ